เสริมดวงคนเกิดวันพุธให้รุ่งให้ปังและต้องระวังอะไร ครูทิพย์มีคำตอบให้รับชมได้ในคลิปนี้ คนที่เกิดวันพุธกลางวันเขาบอกว่าเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา มีดวงชะตาสดใสเพราะอะไรคะเพราะมีสติปัญญาเป็นเลิศทายปัญญาท่านว่าให้ทายพุธไม่ค่อยตกระกำลำบากหรอกเพราะมีเรื่องเดือดร้อนอะไรเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยสติปัญญาของตัวเอง และบางครั้งก็พูดจาคล่องแคล่วฉะฉาน เขาบอกว่ามักได้ดีเมื่ออยู่พลัดถิ่นคือต้องอยู่ห่างไกลจากที่เกิดบางท่านว่าความฉลาดของวันพุธคือฉลาดแบบมีเล่ห์เหลี่ยมเรื่องการเจรจาต่อรองต้องยกให้คนวันพุธส่งผลให้เรื่องการค้าเหมาะสำหรับคนที่เกิดวันพุธโดยเฉพาะพุธกลางวัน และอาชีพที่เหมาะสำหรับคนเกิดวันพุธคือการค้าขายงานเซลล์งานประชาสัมพันธ์งานที่เกี่ยวกับการอบรมขายออนไลน์งานการศึกษาการแนะแนวหรือเป็นโฆษกแต่ทางงานราชการบอกเลยค่ะไม่เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันพุธเพราะเขาขี้เบื่อทนอะไรซ้ำซากจำเจไม่ได้และที่สำคัญ งานราชการเนี่ยผลประโยชน์ไม่คุ้มค่ากับการทำงานของเขาคนวันพุธก็มองที่ผลประโยชน์มาก่อนเป็นคนเก่งอ่านใจคนได้เรียนรู้ไวแต่ ปัญหาเรื่องความจำของคนวันพุธบางครั้งก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความหลงหลงลืมลืมจำอะไรไม่ค่อยได้ คนวันพุธเป็นคนเปิดเผยและมีวาทศิลป์ดีจึงมีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาหลายครั้ง ใครๆก็มองว่าเป็นคนเจ้าชู้ เขาบอกว่าคนวันพุธชอบใช้จ่าย ชอบช้อปปิ้งชอบเข้าสังคมชอบงานกิจกรรมและที่สำคัญเก็บเงินไม่อยู่แต่จริงๆแล้วเหตุผลของการเข้าสังคมของคนวันพุธ คือการหาช่องทางทางธุรกิจหรือเป็นการเกี่ยวเนื่องกับผลประโยชน์เพราะฉะนั้น จึงถือว่าคนวันพุธเนี่ยหาเงินเก่งใช้จ่ายก็เก่ง และเพื่อนร่วมงานคู่ค้าทางธุรกิจที่ดีที่สุดก็คือคนที่เกิดวันจันทร์ส่งเสริมและเกื้อหนุนเพราะเป็นดาวคู่มิตรกัน หลีกเลี่ยงการร่วมงานกับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน คนที่เกิดวันพุธหลัง6 โมงเย็นถือว่าเป็นพุธราหู การร่วมงานกันจะเกิดความขัดแย้งมีแต่เรื่องเสียหายและสีมงคลสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันคือสีเขียวเสริมบริวาร สีม่วงสีดำเสริมอายุ สีเทาเป็นสีเสริมโชคลาภสีฟ้าสีน้ำเงินเสริมเรื่องเงินทองสีแดงเสริมเรื่องงานสีขาวสีเหลือง เสริมเรื่องคนรักคนอุปถัมภ์สีต้องห้ามสีชมพูเป็นกาลกินีมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่นอนมีคำถามมีข้อสงสัยฝากไว้ใต้คลิปครูทิพย์จะเข้ามาตอบ ยังมีคลิปดีๆที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลายๆเรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพหน้าที่การงานโชคลาภเลขอะไรมีโชคลาภด้านไหนสุขภาพคุณจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์895นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ